Welcome everyone to today's Tech Talk. I'm excited to share some new developments with you. Welcome.
มาติดตามเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญกับคุณนัทกันครับ สวัสดีครับคุณนัทคุณนัทโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
โทรจากแบงค์ค่ะ
ปกติฟังสดหรือย้อนหลังครับ
สดตลอดค่ะ
เริ่มเล่าเถอะครับ
ได้ค่ะ
วิชากฎหมายรัฐธรรมนูญ คาบนี้อาจารย์มาปรับหลักสูตรให้รวมเอาเรื่องกฎหมายการคลังเข้ามาด้วย เพราะปกติกฎหมายการคลังเคยเป็นวิชาบังคับมาก่อน เพื่อให้นักศึกษาอย่างน้อย ได้ทราบถึงหลักการพื้นฐานทางการคลังที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นกรอบสำคัญของการบริหารประเทศเลยนะ
โอ้โห ดูเนื้อหาแล้วเยอะเหมือนกันนะ หลักการพื้นฐานทางการคลังตามรัฐธรรมนูญมันมีหัวข้อหลักๆ ว่ายังไงบ้างเหรอ
อาจารย์เน้นว่าเครื่องมือทางการคลังหลักๆ มี 3 อย่าง คือ รายจ่ายสาธารณะ รายได้สาธารณะ และหนี้สาธารณะ โดยเครื่องมือเหล่านี้ถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ 4 ประการ ซึ่งข้อแรกคือ การจัดสรรทรัพยากร อย่างเช่น การเก็บภาษีที่ดินในอัตราที่สูงขึ้นกับที่รกร้างว่างเปล่า เพื่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากร
แต่ในระดับรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะเน้นเฉพาะเรื่องรายจ่ายสาธารณะ หรืองบประมาณรายจ่าย เพราะเป็นเครื่องมือเดียวที่ปรากฏอยู่ในระดับรัฐธรรมนูญ หลักการพื้นฐานที่เราต้องรู้มีประมาณ 5 หลัก
1. หลักวินัยทางการคลังม 62 รัฐธรรมนูญ รัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ฐานะทางการเงินการคลังมีเสถียรภาพ และมั่นคงอย่างยั่งยืน โดยต้องออกกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ
การที่ต้องทำเป็นพรบก็เพื่อให้รัฐสภาควบคุมได้เต็มที่ใช่ไหม แล้วถ้ามีเรื่องฉุกเฉินจำเป็นรีบด่วนจะทำยังไง
ถูกต้องแล้วถ้าเป็นกรณีจำเป็นรีบด่วนและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็อนุญาตให้จ่ายไปตอนได้ โดยยืมจากเงินคงคลัง แต่ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายชดใช้ในพรบงบประมาณรายจ่ายถัดไป
นอกจากนี้หลักม 141 วรรค2ยังเป็นหลักประกันความเป็นอิสระทางงบประมาณสำหรับรัฐสภา ศาล องค์กรอิสระ และองค์กรอัยการ ถ้าพวกเขาเห็นว่างบไม่พอสามารถยื่นคำขอแปรยติต่อคณะกรรมาธิการโดยตรงได้เลย เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายบริหารใช้เงินมาแทรกแซง
น่าสนใจ แล้วหลักอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเอกสารงบประมาณล่ะ
คือหลักความครอบคลุมของเอกสารงบประมาณม 142 ซึ่งเกิดจากปัญหาว่า งบประมาณของไทยเราใช้แบบขาเดียว คือในตัวพรบจะมีแค่รายจ่ายเท่านั้นทำให้สภาพิจารณาได้เฉพาะขาจ่าย ต่างจากงบประมาณแบบสองขาที่สภาโหวตได้ทั้งรายรับและรายจ่าย
เพื่อให้สภาพิจารณาได้ถูกต้อง รัฐธรรมนูญม 142 จึงบังคับให้รัฐบาลต้องแสดง 1. แหล่งที่มาและประมาณการรายได้ เพื่อ cover รายจ่าย 2. ผลสัมฤทธิ์หรือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการจ่ายเงิน เพราะเราใช้ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ 3. ความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาต่างๆ
แล้วข้อสอบจะถามอะไรได้บ้างจากหลักการพวกนี้
ถ้าเป็นข้อสอบวิเคราะห์เนี่ย อาจารย์น่าจะเน้นจุดอ่อนในระบบกฎหมายการคลังของเรา 1. คือปัญหาหลักความยินยอมทางภาษี รัฐธรรมนูญม 134 ไม่ได้บัญญัติรับรองหลัก ไม่มีภาษีโดยไม่มีผู้แทนไว้ชัดเจน ทำให้กฎหมายภาษีสามารถออกมาในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่แค่พรบได้ อย่างเช่น พระราชกำหนด หรือพรก ซึ่งแม้พรกต้องเข้าสภาภายหลัง แต่สภาไม่สามารถแก้ไขได้ ทำได้แค่โหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบทั้งฉบับ ซึ่งถือเป็นการจำกัดอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ นอกจากนั้น รัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ได้กำหนดให้รัฐบาลต้องเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรายจ่ายที่เป็นภาษี คือการขาดรายได้ที่เกิดจากการลดหย่อน หรือยกเว้นภาษีตามนโยบาย ให้สภาพิจารณาประกอบการอนุมัติงบประมาณ ทำให้สภาไม่รู้ภาพรวมของภาระทางการคลังทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีหลักอำนาจของรัฐสภาในการอนุมัติงบประมาณม 143 ซึ่งกำหนดให้สสต้องพิจารณาพรบงบประมาณให้เสร็จใน 105 วัน และวุฒิสภาต้องพิจารณาให้เสร็จใน 20 วัน โดยไม่ให้แก้ไข
แล้วถ้าสสต้องการให้มีงบประมาณเพิ่มขึ้นเพื่อทำโครงการในพื้นที่ของตัวเองล่ะ ตรงนี้สำคัญมากคือ หลักห้ามฝ่ายนิติบัญญัติริเริ่มกำหนดรายจ่ายม 144 สสไม่สามารถแปรญัตติเพิ่มรายการหรือจำนวนเงินได้ ทำได้แค่ลดหรือตัดทอนรายจ่ายที่ไม่ใช่รายจ่ายตามข้อผูกพัน ที่สำคัญคือม 144 วงเล็บ 2 ห้ามสส สว หรือกรรมาธิการ กระทำการใด ๆ ที่มีผลให้ตนมีส่วนโดยไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ในการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อประโยชน์ส่วนตน
โอ้ ถ้าอย่างนั้นข้อสอบอาจจะมาในรูปของกรณีศึกษาที่สสไปเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณใช่ไหม แล้วถ้าสสทำผิดจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่เลย ถ้ามีการฝ่าฝืนม 144 วงเล็บ 2 แล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ผู้กระทำผิดจะสิ้นสุดสมาชิกภาพ และถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วย นอกจากนี้ยังมีความรับผิดชอบให้ชดใช้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ย และถ้าเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นแต่ไม่โต้แย้งหรือแจ้งปปช ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
สรุปคือ หลักการเหล่านี้พยายามสร้างสมดุลอำนาจระหว่างฝ่ายบริหาร ผู้ริเริ่มและใช้เงิน กับฝ่ายนิติบัญญัติ ผู้ให้ความยินยอม แต่ในขณะเดียวกันก็มีจุดอ่อนในเรื่องหลักความยินยอมทางภาษี และกลไกการเปิดเผยข้อมูลทางการคลังที่ยังไม่ครอบคลุม
ขอบคุณมากเลยนะ ฟังแล้วเห็นภาพรวมของหลักการคลังตามรัฐธรรมนูญชัดเจนเลย แถมยังรู้จุดที่ต้องระวังในข้อสอบด้วยอ้อระวังผีด้วยนะ
Where have all the students gone? Thank you all for listening.
Let's go down together, teacher.